Cable Lug หรือหางปลา เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ทำจากทองแดง ใช้สำหรับการต่อสายไฟเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นการเชื่อมต่อโดยใช้การบีบหางปลาเข้ากับสายไฟ ทำให้ช่องว่างระหว่างหางปลาเล็กลง เพิ่มการยึดจับสายไฟไม่ให้เคลื่อนไหว การเข้าหัวสายที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจทำให้เกิดความร้อนขณะใช้งาน ควรใช้เครื่องบีบเข้าช่วย ไม่ควรใช้มือหรือคีม เพราะจะทำให้การย้ำหัวไม่แน่น หรือการที่หางปลามีขนาดไม่ได้มาตรฐาน ก็มีส่วนทำให้เกิดปัญหาในการใช้งานได้เช่นกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นได้แก่ หัวสายไหม้ เบรกเกอร์ทริป ช็อต ไหม้ เป็นต้น Cable Lug กับการต่อสายไฟกับอุปกรณ์ไฟฟ้ามีหลายวิธี การใช้หางปลาเป็นวิธีหนึ่งที่นิยมใช้กัน เนื่องจากทำได้ง่ายและต่อได้คงทนแข็งแรง ชนิดของหางปลา Solderless Terminal หางปลาญี่ปุ่น ทำจากแผ่นทองแดงพับขึ้นรูป เหมาะกับงานกระแสไม่สูง ใช้กับสายไฟฝอย ไม่เหมาะกับสายไฟทองแดงตัน การย้ำเป็นแบบกด Indent Crimping Tubular Cable Lug หางปลายุโรป ทำจากท่อทองแดง กดเปลี่ยนรูปทรงตามความต้องการ เหมาะกับงานใช้กระแสสูง ใช้ได้กับสายไฟทั้งแบบฝอยและตัน ย้ำหัวได้ทั้งแบบกด Indent Crimping และแบบหกเหลี่ยม Hexagon Crimping Thin Terminal เหมือนกับ Tubular Cable Lug แต่ขนาดใหญ่กว่า มีมาร์คสำหรับการย้ำหัว แต่ผลิตขึ้นตามมาตรฐานของ ดี ไอ เอ็น ซึ่งมีข้อกำหนดคร่าวๆคือ วัสดุต้องเป็น อี ซี ยู ทองแดงที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีมาตรฐานกำกับ และการย้ำต้องเป็นแบบ Hexagon ไอ อี ซี หกศูนย์ห้าหนึ่งสอง ขีดหนึ่งหก ขีดสี่ ปี สองพันแปด คือมาตรฐานการทดสอบความต้านทานแรงดึงระหว่างหางปลากับสายไฟ สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก Techquality ค่ะ และในวันนี้ปุ๊กมาพร้อมกับเครื่อง Bravo Universal Testing Machine Model เอ็ม ที ยี่สิบ Pro ซึ่งตัวเครื่องนี้จะเป็นแบบ Twin Column และใช้ Black Hole Software ซึ่งการทดสอบจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ โดยในการทดสอบในวันนี้นั้นเราจะทำการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์ห้าหนึ่งสอง ขีดสิบหก ขีดสี่ ปี สองพันแปด โดยสามารถเลือกวิธีการทดสอบจาก Library ได้เลย หรือจะกำหนดเองโดยผู้ใช้งานก็ได้เช่นกัน สะดวกและง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นนำตัวอย่างที่เตรียมไว้มาทดสอบ และอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้คือ Fracture Mechanics Cleavage Grip และเลือกใช้ Load Cell Capacity ยี่สิบ กิโลนิวตัน เงื่อนไขในการทดสอบ Preload ห้า นิวตัน Test Speed สิบ มิลลิเมตรต่อนาที Bravo Universal Testing Machine มี Grip และ Fixture ที่รองรับการทดสอบวัสดุได้หลากหลายประเภทเช่น พลาสติก ยาง ไม้ เหล็ก คอนกรีต อาหารและบรรจุภัณฑ์ ควบคุมการทำงานผ่าน Black Hole Software ที่สามารถอ่านค่าการทดสอบได้ในทันที อีกทั้งยังสามารถ Export Report ไปยัง Excel และ Print Report ได้จากการสั่งการผ่านโปรแกรมได้โดยตรง ใช้งานง่าย มาพร้อมไลบรารีที่ครอบคลุมทุกการทดสอบ และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้ทราบถึงการใช้งานหัววัดในแบบต่างๆ และการทดสอบในแบบต่างๆ ได้โดยตรงจาก Black Hole Software และยังสามารถแสดงกราฟได้หลากหลายรูปแบบเช่น Multigraph Dual X Axis เพื่อการวิเคราะห์ที่หลากหลายค่ะ จากการทดสอบจะได้ค่า Maximum Load คือค่าความต้านทานแรงดึง มีหน่วยคือกิโลนิวตัน Test Stroke คือระยะการดึงตั้งแต่การสัมผัสเบื้องต้นจนถึงจุดขาด มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการทดสอบ Tensile Strength Crimp Connections ด้วยเครื่อง Universal Testing Machine แบรนด์ Bravo แบรนด์จากทาง Tech Quality ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นมาหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Tech Quality ด้วยนะคะ